ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็ภารกิจเราอีกแล้วครับ เอ่อ ทางบ้านก็ให้มา ตีผึ้งให้หน่อยครับ นึกว่าอยู่เตี้ย นู้นเลยยอดยางไปอีกครับประมาณสัก
สูงกว่าอย่าง
สามสิบเมตรหรือสามสิบเมตรได้
ลูกทอยนี่ ยี่สิบเกือบยี่สิบแล้วนี่
ต้นต้นไม้ต้นไม่โตนะครับต้นขนาดนี้เราโหเรียวเลยครับไม่มีกิ่งที่ว่าจะถีบขึ้นเลยครับ เดี๋ยวลองดูครับ
ยี่สิบกว่าพอ
เอ่อตอนนี้ฝึกพรานใหม่ให้แข็งหน่อยครับ
แข็งแล้วครับแข็งแล้ว
พรานใหม่อีกคนฝึกให้แข็งหน่อยครับ
แข็งแล้วก็นั่นละอ่อนละ
ครับจะอยู่ข้างบนต้นอินทรีย์เลยครับสูงมากเลย เดี๋ยวผมจะให้ไปดูครับว่า
ไม่คิดว่ามันจะอยู่
จะอยู่สูงขนาดไหน แต่ว่ามองหลายด้านจะอะไรไม่เห็นเลยจะเห็นอยู่ด้านเดียวฮะ
ก็ตื่น
ปล่อยให้พรานนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูกัน มันจะเห็นอยู่ช่องเดียวนะครับอยู่สูงมาก บังหมดเลยอ่ะ อ้าวใครลักไปไหนกันอ๋ออยู่ <laughs> นู่นครับ รังใหญ่โตครับ
ให้เก่งแบบนี้วะ
เออนั่นแหละครับรังใหญ่โตครับแล้วว่า
ก็มันตึงไง
เนี่ยดึงขึ้นเยอะ
หัวจะโตหน่อยไม่เหมือนกับที่ไปดูมาเมื่อสองสามวันนี้ครับ นั้นมีแต่หัวที่เล็กๆ
เด็กเมื่อยขึ้นตัวเนี่ย ตึกตึกตึกเลยนะ
<laughs> โตมากเลยครับเนี่ยหัว
จะทำได้เลยครับ
รังก็โต
แล้วติดตุลายิ่งลงจากเขาอะถึงตุลาแล้วนะจุดเลยที่มัน
ครับเดี๋ยวเรามาดูต้นครับ
แต่
ต้นก็ไม่โตแต่ว่า
จุดหลังๆคือนะ
ขึ้นเรียวจีไปเลย
กัน ที่นี่ไปที่แหละ
นะครับตัวนี้ก็ป่ากรอบต้องระวังไฟมากให้ให้ดีที่สุดนะครับ นี่ครับต้นขนาดนี้เอง แทกขึ้นได้สบายครับ
อาย
เราอยู่สูงมาก
ที่เขาบอกให้ทิ้งปล่อย
อันนี้ปล่อย ให้พรานขุน พรานขุนชอบแทกให้นั่งสบายใจก่อนครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
ทำใจก่อน ทำใจก่อน
<laughs> ฝึก ฝึกพรานใหม่อีกหนึ่งคนครับ เมื่อถึงเวลาแล้วจะได้ผ่อน แรงให้ ผลัดกันขึ้นครับมีแรงอีกหน่อย
ฝึกก็ไม่กี่ปีก็แก่แล้ว
อีกไม่กี่กี่กี่ปีก็แก่แล้ว
เข้าห้องน้ำ
หนึ่งผมไม่ได้แล้วหัวงอกแล้วไม่รู้อะไรมันหล่นมาเกาะผมตอนนี้ก็
ข้าวพูดมันเอ้
พรานขุน กำลัง จัดสไลด์ต้นครับ
ไม่มีเตี้ยกว่านี้แล้วไหมเนาะ
พรานขุนเตรียมพร้อมแล้วครับตอนนี้ ถอนเท้าก่อนนะครับ
หมอกกาไปเรียบร้อยแล้วก็
นั่นหายแล้วครับ
มันก็ใหญ่
ไม่ได้เอากล้อง
เป็นใหญ่
ติดขึ้นไปนะครับเพราะว่า
นี่แหละ
ปานขุนแค่นี้ก็รุงรังเหมือนกันแล้ว จับแม่นๆนะ พักตรงนั้นนะสรวดนะ ตอนนี้ก็ปานขุนได้จุด ครบแล้วครับตอนนี้ ก็ ขึ้นไปข้างบนนะ ยังอยู่อีกประมาณนักสามส่วนจากที่ขึ้นนี่ไปครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูช่องนู้นกัน แตกเลย ตอนนี้พานขุน ถึงแล้วครับ พานขุนได้ถึงรังแล้ว
เห็นไหม
เห็นหน่อยโอ้รังขาวจั่วเลย
มีป่ะพ่อ
ไม่มีเยอะ ลองดูหัวน้ำเพื่อไม่ต้องขึ้นไปเข้าไปถึง
ลองลองเปิดดูล่ะ มีอ่ะหัวหน้าอ่ะ
ไหนนะ
มีหัวแต่มีหน้ามีโอ้ยมีขี้ส้มล้วน
ไม่มีน้ำเลย รังขาวจั่วเลยครับ
เห็นป่ะ
เห็นอยู่
โอ้โห น่าเลี้ยงไหมเนาะ
ขี้ส้มล้วนๆวะ
ฮะ
มีแต่ขี้ส้มป่ะ
ไม่มีนะ
ฮะ
โอ้มีอยู่ไปที่ท่วมเพียบเลย
ขี้ส้มอยู่ข้างใต้นะ
หัวน้ำมีอยู่หน่อยมันทับหลอกขนาดนั้นเลย
ขาวบอกอ่อนเลยวะ มีน้ำอยู่ ยักไหมเนาะ
ฮะ
ยักไหมเนาะ
เลี้ยงหลังปะ
หลังมีตัวอ่อนเยอะป่ะพ่อ
ลองดูมีตัวอ่อนเยอะปะ
เขาดีเขาดีมีน้ำอยู่
ตัดมาเลยน้ำอ่ะอยากหลังไว้
อยากรังว่า
อ่อนจัดอ่ะ
อืมอยากรังว่า
นี่เอาประเดิมไว้ก่อน
อืม
<laughs> แต่ลังมีอายุของเรา
นะ นะฮะรังเห็นไหมฮะรังขาวจั่วเลยรัง
อืมที่ส้ม
ตัวอ่อนยังไม่เต็มเลยครับ อันนี้ปาด เกสรลงก่อนครับ ไปดีครบพรานเอาครบมาบังไว้หน่อย ไม่เห็นรังครับ
ว่าเรามีลุ้นละ หลังต่อไปของเรา <laughs>
อืม หนักถึงนี้ปล่อยไม่ลงเลย
หนักขนาดนั้นเลยเนี่ย
อืมครับตอนนี้ก็ หย่อนน้ำหวานมาแล้ว
ไม่ไปอ่ะ เชือกไม่ไหล
พรานขุน
เดี๋ยวดึงไว้ก่อนเลยเพราะเดี๋ยวลงมาข้างล่างเดี๋ยวเพราะค่อยสาวย้อนก็ได้
โอ้ยหน่อยอยู่คนน้ำเอาไปหมดเลยเลย
ช่างมันไม่เป็นไร ตอนนี้ก็หย่อน น้ำมันถึงข้างล่างแล้วครับ มีไม่เยอะครับ
อุ้ยกี่ต้มนะไม่หมดว่ะ มันมันเอื้อบ่ถึงมันไอ้นั่น ยังไงอะ
เอาลงโลด
เอื้อไม่ถึงอะ
มีสัก เท่าไหร่ได้
สองสาม
สองสาม ครับเดี๋ยวรอพันขุนลงแป๊บนึงครับ
ขยะมันโคนขึ้นไม่ออก
ครับตอนนี้ก็บานขุนก็ลง ถึงข้างล่างแล้วครับ
ถ้าต้นมันใหญ่มันโคนไปเรื่อยจะโอ้ย ไม่ไหวอะรู้จัก
ไปเดี๋ยวเดินตามดูไฟข้างหลังเดี๋ยวแป๊บ ไปครับ ไปเลยครับ ตาม
เช็คภาษาถอยอยู่เลยครับ
พานขุนครับวันนี้ฝึกให้แข็งหน่อยครับ ฝึกพันใหม่ โอ้โหซูม จบภารกิจ นี้ แหกอย่างเดียวครับไม่ได้ตีทอย <laughs> ไวกว่าตีทอยหน่อย ครับ
สู้สีครับ
จบภารกิจเอ่อ
ประมาณสองขวดครับ
สู้สีครับประมาณนั้นแหละ
แล้วแต่ตัดหลังลงนะเออเนี่ยไว้อยู่นะ
อันนี้ครับ
เอาไว้ก่อนเผื่อ
ฮะ
ไหน
ก็ไม่รู้ลุงชัยเขาไปแต่บอกไว้
ไหนยกด้วย ก็ได้อยู่ครับ ประมาณสอง ประมาณสองขวดนะครับ
ครับเนี่ย
ประมาณสองขวดแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันสำหรับคลิปนี้ก็ตีผึ้งรังนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ได้น้ำหวานน้อย ประมาณสักสองขวดได้ ก็ยังใช้ได้อยู่แต่รังอ่อนอ่อนมากครับ เลยทิ้งไว้ยักไว้ เผื่อวันหลังจะได้มาอีกสัก สิบขวดครับ <laughs> ไม่รู้จะทำได้ถึงหรือเปล่า ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ